ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกจริงๆนะครับผมที่ผมทำมาหลายปีนะครับผมที่ผมไม่มีการันตีออกเรียบร้อยครับผมมาแล้วสตุซี่หนึ่งผมเพราะว่าเพชรไม่มีการันตีมันทำใจอ่ะ กลุ่ม One Piece bountyrush ที่ใหญ่ที่สุดสมาชิกมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คน และมีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือแอดเอกพัฒน์ชูจิตสามารถเข้าไปกลางกันได้ไม่โดนโกงโดนเกลียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ เว็บซอมบี้รัฐเว็บสุ่มกาชาไอดีดองเพชรอันดับหนึ่งของ opbr ขั้นต่ำเพียงแค่ สิบ บาทลุ้นรับไอดีดองเพชรมากถึง ห้าพัน เพชรเลยทีเดียว เข้ามาสุ่มกันเยอะๆมีทั้งระบบ Android และ iOS นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ กราบสวัสดีชาว Artornative ทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้คุณอยู่ช่อง Artornative เช่นเคยนะ และคลิปนี้ผมจะทำการมาสุ่มตัวละคร Legend ใหม่นะครับผมที่เข้ามาเพียงตัวเดียวนะครับผมนั่นก็คือสตุซี่สายลับนะครับผมหรือ spy ของเวกัสพังนั่นเองครับเป็นสายโล่เขียวนั่นเองนะผมบอกเลยว่าตึงมากนะครับผมแล้วก็แน่นอนครับผมการันตีถึง หนึ่งพันห้าร้อย เพชรเลยทีเดียวนะครับผมโอ้โหการันตีนึกว่า อี เอ็กซ์ นะฮะเทียบเท่ากับพวกอุตงอุตะเลยนะครับผมในตอนยุคที่อุตะมานะการันตีประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีบัตรทองด้วยนะครับทั้งหมดหกใบนะบัตรทองเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับผมว่าเออเทียบเท่ากับ อี เอ็กซ์ เลยนะครับราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับผมอัตราการออกของเขาเนี่ยนะก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็มี legend เยอะเลยนะครับแต่ผมบอกเลยว่าอู้หูมันมาก่อนที่เอ่อตัวละคร อี เอ็กซ์ อย่างแชงจะเข้านะครับผมคือเรียกได้ว่าตึงมากนะโอ้โหแล้วการันตีถึง หนึ่งพันห้าร้อย เพชรเลยทีเดียวนะครับผมเอาละฮะเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมนะเรามาดูอัตรา rate drop ตู้ปกติก่อนนะนี่ครับผมนะฮะก็จะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามสไตล์ Legend นะครับผมมันเหมือนจะได้ง่ายนะแต่บอกเลยว่าถ้าเกลือก็คือเกลือนะครับผมแล้วก็คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกจริงๆนะครับผมที่ผมทำมาหลายปีนะครับผมที่ผมไม่มีการันตีนะครับผมและไม่เติมบัตรทองด้วยนะครับผมโอ้โหปกติพี่ต้อเติมใช่ไหมแต่ผมไม่เติมแล้วนะครับผมผมจะยุติการเติมให้ได้นะครับผมเพื่อเป็นการประหยัดตังค์ <laughs> เนี่ยทำได้หรือเปล่าไม่รู้แต่น้องซุซี่ต้องออกให้พี่นะเจ็ดร้อยหกสิบเพชรขอซุซี่หนึ่งตัวพอนะครับผมนะแล้วก็แน่นอนครับผมมีบัตรทองขนาดนี้เฟซเวรุ่นดูไบเปิดให้บริการแล้วนะครับผมไปเติมกันได้ทั้งระบบ Android และ iOS เติมถูกกว่าในเกมจริงนะพันสี่จะไปเสียทำไมเติมพันกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับต้นๆนะครับผมลองไปพูดคุยสอบถามราคากันได้นะครับผมนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราทำการสุ่มเลยเดี๋ยวก่อนนะครับผมนะเดี๋ยวพบกับสปอนเซอร์อีกหนึ่งเจ้าครับผม
ถ้าคุณมองหาไอดีดองเพชรราคาเป็นมิตร แนะนำแอดเอกพัฒน์ชูจิตขายดีดองเพชร ทั้งระบบ Android และ iOS อย่าลืมบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะครับ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้
เอาละครับมาแล้วนะเดี๋ยวทำการสุ่มนะผมเจ็ดร้อยหกสิบเพชรนะครับผมก็คือประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบเพชรนะผมไม่มีการันตีนะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าผมจะได้หรือเปล่าสำหรับสตุซี่ นะที่โคตรน่ารักนะครับผมนะเอามาไม่รู้จะได้เล่นหรือเปล่าด้วยนะอืมหรือไม่รู้จะได้รีวิวหรือเปล่าเพราะว่าเศษทองผมไม่พอนะครับผมโอเคไปก่อนนะจังหวะแรกนะครับผมขอกล่องทองไปก่อนนะครับได้หนึ่งตัวผมพอแล้วผมพอใจแล้วจริงๆอืมธงแดงนะครับผมนะแล้วก็เป็นเรื่องของ สิบสี่ จี อาร์ นะครับผมยี่สิบเจ็ดนะครับผมแล้วเป็นภูแดงขออนุญาตกดข้ามไปเลยนะครับผมโอ้โหแม่เป็นตัวผู้หญิงเหมือนกันนะฮะแต่ว่าไม่ใช่สตุซี่นะครับผมโอเคเหลือเจ็ดร้อยเพชรนะครับผมผมบอกเลยนะเวลาสุ่มไม่มีการันตีเนี่ยผมเครียดนิดนึงนะเครียดมากนะครับผมเครียดมากเพราะไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับผม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายเลยนะครับผมธงดำข้ามเลยนะครับผมโอ้โห มันกล่องทองหลายทีแต่มันธงดำผมไม่เข้าใจนะครับผมนะเปิดต่อเลยนะเปิดต่อเลยคลิปนี้พูดน้อยๆแต่ทำจริงนะครับผมเป็นก็โหภูแดงนะครับผมขอดูนิดนึงสตุซี่มาแล้วนะจ๊ะสายวิ่งคือใครคือผู้ใดนะครับผมเป็นโบอานะครับผมเป็น legend มาแล้วนะครับผมหลุด rate มาแล้วก็เออเดี๋ยวไปดูนะครับผมว่าจะได้สตุซี่หรือไม่นะครับคลิปนี้ผมจะไม่ค่อยเอ่อตื่นเต้นนะครับผมเพราะว่าเพชรไม่มีการันตีมันทำใจอ่ะคือมันมันเครียด <laughs> มันเครียดนะแล้วแบบ อี เอ็กซ์ ใหม่ก็จะมานะครับผม อี เอ็กซ์ ใหม่ก็จะมานะคือแบบเออมันจะได้เหรอเนี่ยโอ้โหไม่มีกล่องเลยนะครับผมกดข้ามทมินเลยห้าร้อยเพชรนะห้าร้อยเพชรเราจะเกลือไม่ได้นะครับผมเราจะเกลือไม่ได้นะอืมกล่องดำทมินนะครับผมข้ามเลยนะคลิปนี้คืองานไวผมเปิดไวอยู่แล้วนะครับผมสตุซี่นะฮะโอ้โหมันจะมาหรือเปล่านะครับผมขอทองหน่อยได้ไหมทองหน่อยได้ไหมสิบสี่ จี อาร์ อีกแล้วนะครับผมโอ้โหมันเฮ้ยมันเริ่มเกลือว่ะเฮ้ยทำไมไอดีมันห่วยแตก ไอดีมันกากจังว่าเฮ้ยยายผมต้องเปลี่ยนไอดีนะวัยรุ่นเออต้องให้ขู่ปะโถเอ้ยของแท้แล้วโอ้โหทองทองอีกแล้วสามสอง จี อาร์ ผู้ทองเรียบร้อยครับผมมาแล้วสตุซี่หนึ่งตัวนะครับผมไม่ต้องทองหมดก็ได้มาและเป็นสายโรทำไมและเป็นสายโรทำไมสตุซี่มาแล้ว yes จ้าโอ้ มาเลยเว้ย โอ้ยกว่าจะมานะวัยรุ่น โอ้ยมาสักทีแล้วผมเออคลิปนี้ผมเครียดนะผมบอกกันเลยผมบอกเพื่อนตรงนะว่าเครียดของแท้นะครับผมของแท้เลยสตุซี่นะและเรียบร้อยครับผมได้มาแล้วนะครับผมนะสตุซี่มีโอกาสเดี๋ยวรีวิวให้ดูนะผมจะมีตั๋วนำชงนำโชคนะโอเคโอ้ เออได้สักทีนะครับผมนะคลิปนี้ก็ถือว่าไม่เกลือนะครับเหลือเพชรตั้งสี่ร้อยแน่เอาไปเปิด อี เอ็กซ์ ใหม่ได้นะครับผมนะอูขอบคุณวัยรุ่นทุกท่านครับผมถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe อ่ะพูด subscribe ซ้ำนะครับผมนะโอเคแล้วพบกันคลิปหน้ากับคลิปนี้หวานเจี๊ยบครับผม